กลับมาในช่วงที่ สาม ของ Most News ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปติดตามภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้มีมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยไปติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับจัดงานในส่วนของภูมิภาค ซึ่งผู้คนก็แห่เข้าชมกันอย่างล้นหลามนะครับเป็นเหมือนการมอบโอกาสครับให้กับเด็กๆในส่วนภูมิภาคฮะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแพร่โอ้โหภาคเหนือนี่มากันเต็มครับไม่ใช่แต่เฉพาะภาคเหนือเท่านั้นนะฮะน้องๆจากภาคใต้ครับภาคกลางภาคอีสานก็มากันหมดครับจนกลายเป็น Talk of the Town ของเชียงใหม่กันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะไฮไลท์สำคัญครับนั่นก็คือโรงหนังสี่มิติหุ่นยนต์แมงมดและโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ยาวที่สุดในโลกนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะงานครั้งนี้นะฮะเด็กๆก็มากันอย่างมากมายครับมีทั้งโรงเรียนพาเด็กๆมานะฮะแล้วหลังจากนั้นครับน้องๆก็จะไปชวนผู้ปกครองมาใหม่อีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับนอกจากนั้นนะครับที่ผมพูดไปแล้วว่าน้องๆจากภาคใต้ได้เดินทางมาเยี่ยมชมเนี่ยนั่นก็คือการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับที่ร่วมมือกับการบินไทยในการพาน้องๆนี่ฮะจากภาคใต้ครับบินมาถึงเชียงใหม่เพื่อมาศึกษาดูงานกันเลยทีเดียวครับซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าโลกแห่งการเรียนรู้นอกห้องเรียนภายใต้แนวคิดจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้นะฮะถือว่าได้จุดประกายความคิดของน้องๆได้จริงๆเลยแหละครับคุณผู้ชมครับนอกจากน้องๆที่อยู่ในส่วนของภาคต่างๆแล้วนะฮะน้องๆที่อยู่บนดอยบนเขาก็มาเหมือนกันครับอย่างเช่นน้องๆกลุ่มนี้ครับก็มาจากโรงเรียนบ้านขุนสาในหมู่ห้าตำบลโป่งสาอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าการเดินทางมาณงานครั้งนี้ฮะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวครับเพราะเนื่องจากนะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนครับท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะฮะในการอยากเห็นน้องๆครับก้าวหน้าด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้น้องๆได้ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะรวมถึงครับให้น้องๆนะฮะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าไม่ได้ด้อยไปกว่าคนในเมืองเลยซึ่งการเดินทางมาของน้องๆในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยนะฮะที่สนับสนุนครับทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาครั้งนี้ครับการเดินทางมาครั้งนี้อย่างที่บอกไปว่ายากลำบากนะฮะเพราะว่าผู้อำนวยการครับจะต้องปรึกษากับหัวหน้าชุมชนนะฮะในการขอรวบรวมรถที่มีทั้งหมดนั่นก็คือรถกระบะนะครับในการเดินทางมาหลายคันน้องๆก็นั่งข้างหลังมาตากแดดโอ้โห น่าสงสารมากครับ แต่พอน้องๆมาถึงงานมหกรรมปุ๊บนะฮะ สีหน้าน้องๆก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ความสดใสน่ารักแบบบนดอยแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่น่ารักเป็นอย่างมากเลยครับ ผมเชื่อว่าใครเห็นนะฮะก็ต้องยิ้มได้ครับ
เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ยังติดตามกันได้นะฮะในช่วงเวลาของเก็บตกจากงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่สำหรับท่านใดที่ไปไม่ทันไม่ได้ไปนะฮะก็แวะไปดูกันได้ที่อพวชที่คลองห้าปทุมธานีกันครับ
คุณผู้ชมคะคำถามประจำสัปดาห์ของเราค่ะร่วมสนุกกันจากภาพยนตร์เรื่อง The Mask Runner ค่ะถามคุณผู้ชมว่าเขาวงกตเกิดขึ้นก่อนหรือหลังประวัติศาสตร์ของมนุษย์กี่ปีนะคะ เอ็ม เอ็น หนึ่ง ค่ะก่อน ห้าพัน ปีและ เอ็ม เอ็น สอง หลัง ห้าพัน ปีร่วมสนุกการผ่าน เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ
ครับมาลุ้นกันว่าใครเป็นผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์นะฮะได้บัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบลิ่งพร้อมกันนะครับก็มีอยู่สองท่านต่อสัปดาห์ครับ
ค่ะขอบพระคุณของรางวัลจากทาง Major Cineplex ค่ะยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน เอส เอ็ม เอส ภาพยนตร์เรื่อง The Mask Runner เขาวงกตเกิดขึ้นก่อนหรือหลังประวัติศาสตร์ของมนุษย์กี่ปี เอ็ม เอ็น หนึ่ง ก่อน ห้าพัน ปี เอ็ม เอ็น สอง หลัง ห้าพัน ปี ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งมาได้ที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สอง ที่นั่งและบัตรโยนโบว์ลิ่ง สอง ใบจำนวน สอง รางวัล